สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับข่าวด่วนนะครับ FC ครับนะข่าวด่วนเลย นะครับโอ้โหตอนนี้ครับนะ ทีมงานนะครับนะได้ไลน์ ผู้ใหญ่บ้าน หลังใหม่มาแล้วนะครับนะ ได้ไลน์ผู้ใหญ่บ้านหลังใหม่มาแล้ว และเบอร์โทร ผู้ใหญ่บ้านหลังใหม่มาแล้ว บันเทิงนะครับงานนี้ครับ นะพี่ครับบันเทิงนะครับนะแค่พิมพ์เข้าไปใน Facebook หรือ search หานะครับมันก็ขึ้นนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่นี้จุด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 พร้อม ID Line เอาแล้วสิครับงานนี้สนุกครับแล้วก็ได้ข่าวมาว่าไอ้ขาหมูนะครับลงพื้นที่รอบต่อไป นะครับจะเข้าไปเยี่ยมนะเอากระเช้าไปเยี่ยมผู้ใหญ่บ้านหมู่ใหม่ของน้องดำหน่อย ได้สิครับแล้วก็ จะนำข้อมูลนะครับนะสิ่งที่น้องดำเนี่ย ด่าพ่อแม่ตัวเอง สิ่งที่น้องดำมีคดีฟาร์ม อะไรอย่างเงี้ยครับ นะโดนคดีฟาร์มป่าละเมาะ7 ไร่เนี่ย แล้วก็ เรื่องบ่อ ขุดเจาะนะ บ่อน้ำมันเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องทุกเรื่องนะครับ เรื่องเสียๆเนี่ย ไอ้ขาหมูมันจะเอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านใหม่ดูด้วย เพื่อให้ผู้ใหญ่บ้านใหม่อยู่ห่างๆ จากผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีคดีฟาร์ม นะ ผู้หญิงคนนี้มีคดีฟาร์ม นะครับให้อยู่เราให้ระวัง นะครับ แล้วก็จะนำคลิปข่าว ที่ออกข่าวโด่งดังในคดีบุกรุกป่าละเมาะไปให้ผู้ใหญ่บ้านดู และให้ชาวบ้านเขาดู ว่าผู้หญิงคนนี้นะครับที่เข้ามาสนิทเนี่ยเพื่อที่จะมาทำ เรื่องชั่วๆในอนาคตอีก นะครับ เพราะฉะนั้น งานนี้สนุกครับ เมื่อ ไอ้ขาหมูมันได้ไลน์ผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว พร้อมเบอร์โทรด้วยเอายังไงดีวะ เรื่องนี้ต้องประกาศให้ชาวบ้านนะครับสองหมู่ตรงนั้นได้รู้ คือที่ผมได้ข้อมูลมาตรงนั้นอ่ะมันเป็นหมู่บ้านเมื่อก่อนเป็นหมู่เดียว แล้วมันใหญ่เขาก็เลยแยก มาสองหมู่ นะครับแล้วข้อมูลที่ผมได้มาคือผู้ใหญ่บ้านสี่กอ ก็ไปสนิทกันด้วยนะครับโอ้โหตายแล้ว ผู้ใหญ่บ้านสี่กอไปสนิทนะ ไปสนิทกับผู้ใหญ่บ้าน หลังใหม่ของน้องดำแจ๊ะ แล้วผมก็ได้ไลน์มาแล้วได้เบอร์มาแล้วผมจะต้องส่งอะไรไปก่อน ไอ้ขาหมูนะ ไอ้ขาหมูต้องส่งอะไรไปก่อน เอาเรื่องที่มันด่าพ่อด่าแม่ไหม ที่มันบอกว่ามันเกิดมาจากครอบครัวนรกไหม เอาเรื่องนี้ก่อนประเดิมก่อน เรื่องที่สองก็จะตามไปด้วยคดีฟาร์มที่ศาลมีคำสั่งรอลงอาญา ในคดี บุกรุก ป่าละเมาะในฐานเรื่องนี้7 ไร่ เรื่องที่สองต่อไป เรื่องที่สาม ก็จะเอาคลิป <coughs> ที่ตะโกนด่าหน้าบ้าน ในช่องของจระเข้เนี่ย เอาไปเปิดให้กับ ผู้ใหญ่บ้าน คนใหม่ได้ดูกัน ก็คงจะดี นะครับ เรื่องที่สี่ นะครับหลักฐาน ที่ผู้หญิงคนนี้ชอบซื้อป่าสงวนแปลงที่สอง แล้วก็ชอบซื้อที่ป่าไม้ ใน บ้านของตัวเองด้วย ก็เอาทุกๆคลิปนะครับที่ทำชั่วไว้อะ เอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ฟังทุกท่านลองคิดดูว่า ถ้าผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ได้เห็นแล้วเนี่ย จะมีอาการช็อกยังไง ช็อกเลยนะครับ ช็อกเลยนะครับ ผมเชื่อว่าเขาคงจะต้องตีตัวออกห่าง ไม่อยากคบลูกบ้านคนนี้หรอกครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ผู้ใหญ่บ้านคงไม่เอาตัวเองลงไปเกือกกลัวกับคนที่มันทำผิดกฎหมายที่มีคดีฟาร์มหรอกครับ และคดีฟาร์มก็รอลงอาญาอยู่ด้วย ผมเชื่อว่า ผู้ใหญ่บ้านคงไม่เอาตำแหน่ง ลงไปนะครับตรงนั้นหรอก แล้วที่สำคัญนะครับมีชาวบ้านไม่ชอบด้วยนะ ที่ผมทราบข่าวมาแต่เขาไม่แสดงตัว เขาแค่รู้อ๋อ อีนี่ที่เป็นข่าวโด่งดังในหมู่บ้านสี่กอ อ๋อที่ใส่ร้ายพ่อพระเอก อย่าลืมครับว่า FC พ่อพระเอกอยู่ทั่วประเทศนะครับ อย่าลืมนะครับ ว่า FC พ่อพระเอกอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ใช่มีแค่ นี้ที่เดียวนะสิ มีทั่วเลยครับสิครับงานนี้ครับโอ้โหพี่น้องเอ้ย ผมไม่รู้จะ พูดคำว่าอะไรดี จริงๆ นะ เนี่ยผมได้ไลน์มาแล้วสิครับนะ เปิดไลน์โชว์เลยไหม เปิดไลน์โชว์เปิดไลน์โชว์เลยไหม นะครับนี่ สาธุ เปิดไลน์โชว์เลยไหม ฮะ นะครับสิครับ เด็กอีดำก็มาทำคอนเทนต์อีก ไอเด็กอีบาน เห็นไหมคะไอขาหมูมันตอแหลค่ะ นะครับ ขาหมูมันตอแหลค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ นะ เดี๋ยววันนี้ไลฟ์ครับเข้ามาดูนะ นะคะสิคะ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้ครับผมผู้ใหญ่บ้านต้องรู้ ผู้ใหญ่บ้านต้องรู้ความจริง นะครับงานนี้ผู้ใหญ่บ้านต้องรู้ความจริง นะครับ ผู้ใหญ่บ้านต้องรู้ ว่าความเลวของดำเนี่ย เยอะแค่ไหน นะครับเยอะแค่ไหน นะครับเพราะฉะนั้น FC ครับ วันนี้ครับสนุกแน่นอนครับผมเชื่อว่า อันนี้ สนุกบันเทิงเริงใจแน่นอน ชาวบ้านต้องรู้ ความชั่วของนี่เป็นยังไง เหมือนตอนที่ จำได้ไหม เหมือนตอนที่พอตอย้ายพญานาคไปอยู่จำปาดงใหม่ๆทำอะไรบ้างก็พอตอ ไปร้องเรียนกำนันไปร้องเรียนเทศบาล นะครับ นะเข้าไปในเพจของหมู่บ้าน นะติดต่อไปหาผู้ใหญ่บ้าน คุกคามผู้ใหญ่บ้าน คุกคามนายก นะครับไปข่มขู่นายกนะครับต่างๆนานา เอ๊ะ ภาพนี้มันจะย้อนกลับมาหรือเปล่า เอ๊ะ ยังไงเนาะ ยังไงเนาะ เอ๊ะ ภาพมันเหมือนจะย้อนกลับมานะ สนุกนะครับ กรรมมันต้องไปรอชาติหน้าครับ ชาตินี้นะครับทุกคน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วครับ โปรดติดตาม ในนิทานเรื่องนี้